ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ ผู้ร่วมการเสวนา ท่านผู้มีเกียรติทั้งที่อยู่ที่นี่และที่กำลังรับชมผ่านทาง Facebook Live YouTube Live พี อาร์ oic เพื่อนๆ พี่ๆ สื่อมวลชน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเสวนารู้ทันก้าวทันประกันภัยยุค Next Normal ดิฉัน ดร.อริสรากำธรเจริญทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ช่วง สอง ปีที่ผ่านมานะคะ ที่เราต้องเจอกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า หน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนต้องมีการปรับตัว เพื่อจะเข้าสู่แนวทางของ Next Normal เช่นเดียวกับธุรกิจประกันภัยค่ะ เพราะเมื่อรูปแบบของการใช้ชีวิตเปลี่ยนไป ความเสี่ยงต่างๆก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย นี่เป็นเหตุผลสำคัญนะคะ ที่เราจะต้องมาพูดคุยกันมาขบคิดกันว่า แล้วจากนี้ไปทิศทางและบทบาทของธุรกิจประกันภัยในยุค Next Normal จะก้าวต่อไปยังไงคะ อยากจะให้ทั้งสามท่านช่วยสรุปแต่สั้นๆเลยค่ะ ขอประโยคเดียวนะคะ กับนิยามความเป็นประกันภัยในยุค Next Normal ปิดท้ายที่ท่านเลขาค่ะ
ครับพอดีคนสุดท้ายเวลาน้อยเอาสั้นๆเลยนะฮะเอาทั้งจากของท่านดร.พิสิทธิ์แล้วก็ท่านท่านประธานเกรียงไกรผมมองว่า ประโยคสั้นๆเลยนะครับร่วมกันเร่งปรับเปลี่ยน เพื่อสร้างความเชื่อมั่น อันนี้ผมคิดว่าเป็นภารกิจที่ท้าทายมาก ร่วมกันในที่นี้ก็บูรณาการเหมือนกับท่าน ประธานเกรียงไกรว่าเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็น ภาคธุรกิจประกันภัย regulator เองนะครับหรือก็ในส่วนของส่วนงานที่เกี่ยวข้องต้องบูรณาการการทำงานร่วมกัน นะครับจะไป ทิศทางเดียวไม่ได้มันต้องบูรณาการกันครับแล้วสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเราต้องเร่ง เพราะว่า โลก VUCA ก็ดีนะครับ Next Normal ก็ดีมันไม่รอเราละมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น เราก็จะต้อง เร่งร่วมกันแล้วก็เร่งแล้วก็ปรับทุกอย่าง นะผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเรื่องของตัว regulatory guillotine นะซึ่งมันเป็นประเด็นอะไรต่างๆที่ทางสำนักงานคปภ.จริงๆแล้วเนี่ยกำลังเดินหน้าอยู่ แต่ว่าทุกอย่างมันช้าเพราะอะไรเพราะว่า คนไหนที่เป็นถือกติกาอยู่อ่ะเขามีความเสียดาย
ครับ
อันนี้คือประเด็นมันลำบากทุกอย่างดีหมดเลยเอาเข้าจริงๆผมเคยโยนโยนเข้าไปบอกว่าอันนี้ให้ปรับกฎกติกานะให้เวลาระยะเวลาหนึ่งปีเขาบอกทุกดีทุกอย่างดีหมดคือคนที่ถือถือกฎไว้อะเขาจะคิดว่าเขาเสียดายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะต้องเร่งเร่งปรับแล้วก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าภาคอุตสาหกรรมเปลี่ยน เพราะว่าประชาชนเปลี่ยนลูกค้าเราเปลี่ยนถูกไหมฮะ ปัจจัยต่างๆความเสี่ยงเปลี่ยนเพราะฉะนั้น ในมุมมองของทั้งสองท่านเลยเนี่ย เรารวมทั้งผมเห็นด้วยอย่างยิ่งก็คือภาคธุรกิจประกันภัยเองก็ต้องเปลี่ยน regulator วิธีการในการกำกับดูแลก็ต้องเปลี่ยนโดยเฉพาะยิ่งการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับและสุดท้ายเลยเนี่ยการปรับเปลี่ยนทุกอย่างการร่วมมือกันทุกอย่างเนี่ย ก็เพื่อที่จะฟื้นฟูความเชื่อมั่นขณะนี้ถามว่าความเชื่อมั่นกระทบไหมกระทบ กระทบจากบริษัทประกันภัย ถูกเพิกถอนใบอนุญาตไป บริษัทประกันภัยบางแห่งต้องการจะบอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยเพราะฉะนั้นตรงนี้ความเชื่อมั่นเนี่ยมันถูก มันถูกทำให้ ลดความเชื่อมั่นแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นระยะสั้น ถ้าเราบูรณาการร่วมกันเร่งปรับเปลี่ยนนะครับโดยเป้าหมายหลักของเราทุกอย่าง ธุรกิจประกันภัยเป็นธุรกิจที่อยู่ด้วย trust คือความเชื่อมั่น ถ้าประชาชนมีความเชื่อมั่น นะครับแม้ว่ามันจะช้าหน่อย บริการบางเรื่องช้าหน่อยมีการอธิบายมีความเข้าใจได้เขามีความเชื่อมั่น ธุรกิจอยู่ได้ธุรกิจอยู่ได้ ก็เท่ากับว่าประชาชนมีเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ ในส่วนที่คำถามที่ดร.หมวยถามนะครับแล้วก็เป็นประโยคสั้นๆซึ่งซึ่งผมก็จะพยายามเดินหน้าตามประโยคอันเนี้ยนะครับตาม mission อันนี้ซึ่งคิดว่าเป็น mission ที่เร่งด่วนที่เราจะต้องดำเนินการครับ
ร่วมกันเร่งปรับเปลี่ยนเพื่อสร้างความเชื่อมั่น
ครับ
และทั้งหมดนี้นะคะ
เพื่อความมั่นเพื่อสร้างเพื่อสร้าง
ฮะเพื่อสร้างความเชื่อ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่น
เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการเสวนารู้ทันก้าวทันประกันภัยยุค Next Normal ค่ะ